ครับ เรา Mass Engineering นะครับ เราจะมาแนะนำและสอนการใช้งานเครื่อง skim และพ่นสีแรงดันสูงนะครับ รุ่นนี้จะมีชื่อว่า เอ็ม จี หนึ่งศูนย์สองหก นะครับ เป็นตัวเล็กกระทัดรัดครับ ที่ให้นะครับก็จะมี สายหนึ่งทับสี่นะครับ สิบห้า เมตรหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็หัวพ่นพร้อมหัวทิป แล้วก็ตัวนี้จะเป็นท่อดูดสีของเขานะครับ ต่อไปเป็นจะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็จะเอาท่อดูดสีตัวนี้ใส่กับหัวด้านล่างนี้นะครับ หัวดูดนะครับ แล้วก็เอาตัวเมียนะครับ ขันล็อกเข้าไป หลังจากที่เราต่อท่อดูดสีกันนะครับ เราก็จะนำปลั๊กไปเสียบจากแหล่งจ่ายไฟ จะเสียบเป็นไฟบ้านก็ได้ครับ แต่ เราใช้เป็นตัวเป็นแบต power bank นะครับ แล้วก็เอาปลายสายอีกด้านนะครับ มาต่อเข้าที่เครื่อง สังเกตดูตรงนี้นะครับ กระบอกกรองเขาจะมี มาให้ แล้วเราก็หันเข้าไปได้เลยครับ ก็ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาน้ำเปล่ามาใส่ดูด เพื่อให้เครื่องดูดน้ำขึ้นไว้ก่อนครับ แล้วไล่น้ำออกปลายสายก่อนนะครับ วิธีขั้นตอนการเปิดนะครับพี่ เห็นไหม เรากดปุ่มแดงตรงนี้ออนเครื่อง หลังจากที่เราเปิดเครื่องปุ่มแดงแล้วนะครับ เราก็มาดู บอล บอลวาล์วตัวนี้นะครับ ให้เราหมุนลงด้านล่างนะครับ เพื่อจะคลายแรงดัน ให้มันออกจากท่อ เราเปิดให้แรงดันน้ำไหลครับ ดูสังเกตดูที่ปลายน้ำปลายสายนะครับ ไม่ให้มันมีฟอง ถ้ามันไม่มีฟองให้ให้เรามาบิด บอลวาล์วตัวนี้ขึ้นครับ หลังจากนั้นเราก็มากำหัวพ่นดูนะครับ ว่าน้ำไหลหรือเปล่า กำรอให้น้ำไหลออกจากหัวพ่นกันนะครับ เพื่อเช็คว่าน้ำออกปลายสายแล้ว ที่ไล่น้ำออกที่ปลายหัวพ่นแล้วนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นเอาสีใส่แทนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปิด วอลลุ่มครับ เพิ่มแรงดันขึ้น เพื่อจะไล่น้ำออกจากปลายสายครับ ให้เหลือแค่สี่ เรากดจนกว่าจะให้สีไหลออกมานะครับ หลังจากที่สีออกแล้วนะครับเราก็หยุดแล้วก็ใส่หัวทิปกลับคืน จากที่เราไล่น้ำไล่สีเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาลองพ่นเพื่อหาแรงดันที่เหมาะสมนะครับ ยังไม่ได้นะครับเราก็มาเพิ่มแรงดันที่เครื่องนะครับ ปรับวอลลุ่มขึ้น ตอนนี้จะตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเมกะปาสนะครับก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาร์นะครับ หลังจากที่เราปรับแรงดันได้แล้วนะครับเราก็จะพร้อมพ่นแล้วนะครับมาเดี๋ยวมาดูวิธีการพ่นกันนะครับ ครับนี่คือลักษณะการพ่นรอบแรกนะครับ การพ่นเราก็จะพ่นไปก่อนหนึ่งรอบแล้วก็อีกรอบหนึ่งเราจะแบ่งครึ่งของของระยะของสีนะครับให้มันทับกันไปครึ่งหนึ่งแล้วเราก็พ่น พ่นแนว ขนานกับพื้นนะครับไปเรื่อยๆถ้าอยากได้ความหนาเท่าไหร่ก็ ถ้าความหนาครั้งเดียวเราไม่พอใจเราก็พ่นทับได้ครับ แล้วแต่ความต้องการของเราเลยครับ ครับหลังหลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วครับจะเป็นวิธีการล้างนะครับเราจะมาแนะนำการล้างเบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเอาถังสีออกก่อนนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นถังน้ำนะครับ ครับแล้วเราก็มาคลายแรงดันแรงดันเดิมของเราที่อยู่ในเครื่องออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันแรงเกินไปหรือไม่ให้มันหกเลอะเทอะนะครับ แล้วเราก็บิดวาล์วคืนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูดน้ำ ขึ้นไปล้างสายและ หัวดูดแล้วนะครับ วิธีก็เหมือนเดิมครับเปิดค่อยๆ ค่อยๆเปิดออกก่อนนะครับเปิดเครื่อง แล้วเราก็กำดูก่อนนะครับ แล้วเราก็มาถอดหัวทิปออกนะครับ แล้วก็นำไปล้างเก็บรักษาได้เลยครับ แล้วเราก็กำจนกว่าน้ำจะวนเข้าไปจนล้างข้างในให้สะอาดนะครับ เป็นขั้นตอนการล้างเบื้องต้น ครับ หลังจากที่เราไล่น้ำแรกไปแล้วนะครับ เราก็จะมาไล่น้ำสองครับ ทำวนไปเรื่อยๆสัก สองถึงสามรอบ หรือว่าจนกว่ามันจะสะอาดนะครับ แบบ จะไม่มีสีข้น ผสมมากับน้ำนะครับ เราก็กำนะครับพี่แล้วก็เปิดวอลลุ่มขึ้น ก็จบการนำเสนอหรือว่าการแนะนำสอนการใช้งานเบื้องต้นแล้วนะครับสงสัยสอบถามได้ที่ Mass Engineering ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ